โอ้ย โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Moji Kung กันอีกครั้งนะครับ ก็มาต่อกันกับ BedWar ใน map ที่มีชื่อว่า Pirate นะครับ โจรสลัด เรือลอยฟ้า ทำไมฝั่งผมมีแค่2คนละมันต้องมี4สิ ลางไม่ค่อยดีนะ ไทยทีม ครับ ครับ คนนี้คนไทยเลยเนี่ย อุ้ย นี่เล็กเล็ก ขอสติ๊ก อาวุธนี่มีแค่สติ๊กผมก็เหลือเฟือละ แบตใกล้จะหมดแล้วด้วย สติ๊กจอมพลัง นายกันเตียนะ เอานายกัน ทำไมนายกันเร็วจัง ว่าแต่ต่อทางไหนอะทางนี้เหรออุ๊ยนั่นไง มันทำไม มันทำไม ดำดำ มันทำไม แบนแบน มันทำไม ขาโต โจ โปรเฟชชั่นอล ผมโปรเฟชชั่นอล บล็อกหมด ไปเลยเพื่อนต่อเลยเพื่อน เพื่อนต่อเลยเพื่อนเรากลับแบบ มีเหล็กสีแล้ว มีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ โอ้ย โอเค 48 บล็อก โอ้โจเลยโย โยโยสเลย โอเมจิน โอเมจิน เอ้า ฝั่งเรา อ๋อ มันบั๊ก สงสัยบั๊กหายตัวนะฮะ ผมมามองอาจจะมองไม่เห็นแต่คนอื่นอาจจะมองเห็นนะ โอเค ลงไปเอาทอง เอื้อ เฮ้ยเฮ้ย สีแดง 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 เฮ้ย ไฟบอ ไฟบอ เรามีสติ๊กจอมพลังนะ บอกเลย ลายเข้าขออภัย มาเด้โอ้โห บอส เดี๋ยวทำไมเพื่อนเดี๋ยวทำไมกลับกันหมดเลย มา สติ๊กจอมพลัง มา come on มันก็มีสติ๊ก เฮ้ยมาดิ กลัวอะไรเวจิต้านั่นเวจิต้าอยู่ข้างหลังน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องคุม เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยเราเห็นนะนายทำอะไรอะ เรียบร้อยเพื่อนเราตุ๋ย อุ้ยทองมาแล้ว ขออีกอันนึงขออีกอันนึงโอเคเรียบร้อย แล้วเวลากลับฐานเนี่ยทำไมสีม่วงมันมาตรงนั้นล่ะเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง เดี๋ยวไปสร้างธนูก่อนฝั่งเราก็มีธนูกันแล้วนี่ ยาสิเป็น ก็เลยวิ่งอยู่มา เอาก่อโหดโหเลย เจิบเจิบเชิบ มาธนู มา มีธนูแล้ว โดนยิงโดนยิง ธนูมันย้อยเวลายิงครับ แบบย้อยโคตรเยอะ โดนยิงโดนยิงโอ้โห ตาย ไม่ต้องมาทำซิกซงซิกแซกซิกแซกเหรอ ล่วงไปเลย เอ้ยเดี๋ยวไปทำ pickaxe แป๊บ เตรียมตัวบุกฐานละ บุกฐานบุกฐาน ใช้ pickaxe มาเตรียมตัวไปทุบเตียง กัสตากัสตากัสปิวบิดบิดบิว เฮ้ยเดี๋ยวแม่ แกต้องไม่มีทองกลับบ้านเอ้ยลืมทำอาหารอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะมีนี่อยู่กับพาย เพิ่มมาโคตรเยอะ วิ่งวิ่งรีบวิ่งกลับบ้านไปเอาอาหารเลย โอเค เลือดมันไม่ refill โอ้โหฝั่งเราก็ต่อทางจะกว้างไปไหน เดี๋ยวนะนี่มันฝั่งม่วง ปิ้ว โหนึกว่าฝั่งเรา เขียวเขียวมาจากไหนเขียว เขียว เดี๋ยวยังปิดลายไม่ได้ปิดลายไม่ได้ตอนนี้เรียบร้อยขอบคุณมากเพื่อน เพื่อนเราบุกฐานแล้วนะเพื่อน น่าจะสีม่วงนะอันเนี้ย โอ้โห เป็นกระจุกเลยครับ ทำลายทำลาย เฮ้อ ลืมไปเราไม่มีกำแพงกันข้างหลัง ข้านี่อุตส่าห์ไปขโมยทองมา ขอไปฟาร์มทองหน่อย ก็เลยตรเกสตรา เก็บตรองเก็บปลา ก็มันนอนก็มันนอนในมิวมิดปิว ก็เจอ ทองไม่มีเลย เช็คเช็คเช็คไม่หีบ พวกลุยเลยเพื่อนเพื่อนลุยเลย จะให้เราไปช่วยไหม <laughs> ไม่มีของเลยเพื่อน เราไม่มีของอะไรเลย ยูฮูยูฮูรอทองรอทอง ทองออกเร็วๆทองขอร้อง ล็อกมันสิเพื่อนไงเฮ้ยเฮ้ยพูดมา ฮะ ใช้16ไอรอนในการอัปเกรดแล้วมีอย่างนี้ด้วยอะ มีอัปเกรดอย่างนี้ด้วยเหรอเอาทองมาแล้วทองมาแล้ว เอาแล้วทองอีกอันหนึ่งอยู่นี่ไง ไปแล้วโกยทะโยยฮะจังหวะนี้ กระโซกระซ่า เอามันนามาเอาเพื่อนตายเหรอ ธนูมา ชุดเกาะ เหล็กอันหนึ่งได้ไหม เรียบร้อยพอดี โอ้ลืมไปแล้วแลก PX ไปนี่เอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ได้รองเท้า ทำไมมันไม่มีแกะระเบิดวะ บล็อก โอเค อาหาร เอาบล็อกอีกแล้วกัน มา ลุย อะไรเพื่อนมีคนต่อ มีคนมา พวกเดี๋ยวเราไปตีเองพวก เฮ้ย ไอ้ชาย เฮ้ย ไอ้ชายบิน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  เรียบร้อย ปิวไปซะปิวไปซะ ตาย เสียธนูนะ ก็แหงอยู่แล้ว เอา stick ไปตีเขาเขาคงจะตาย stick มันทำให้ปิวนะ เอาทำหีบมาทำหีบ วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน แค่ stick อย่างเดียว แล้วก็ขบ pickaxe กดผิด มา knockback stick stick ในตำนาน stick จอมพลังบอกเลย stick จอมพลัง สีเราต้องเป็นสีชนะ สีแดงแตกไปแล้ว เตียงแตกไปแล้ว ทองเกิด ทองเกิดพอดี เดี๋ยวไอ้นั่นมันมาทำไม เฮ้ย มาดิ เรามี stick อะบอกเลย มา ตาย ไปไหน เรียบร้อยบินอะบิน บินอะ เอาบิน ตกเลย กระสตรอกระสตรากิสบิลเลเบ็ดเป็ดบิว ปลาดำเปลือปลาหล่นคนเจ็ดสี เอ้ยน้ำของพี่เอกบลัมเบือบลาหล่นกุบลนเจ็ดสีเบลอ ขอหน่อย มีพายสองอันเลยพัมกินพาย อุ้ยมาเร็ว เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย ไม่ เอื้อ รู้สึกการต่อสู้ครั้งนี้จะยาวนานมาก บลัมเบือบลาหล่นบลนเจ็ดสีเฮ้ย ดาบโหดสุดนี่มันใช้อ๋อ4อัน เธอก็มากระชากหัวจุย เดี๋ยวนะ สีม่วงมาจากไหน มีแค่มือก็สู้ฝั่งเรานี่มันโหดจริง นี่ขออีก stone brick อะขออีก เอ้ยไม่ใช่ขอไอ้นี่ brick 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 อิฐใช่ไหม พอแล้ว นี่มันใช้ pickaxe นี่ใช้4อัน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย blue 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 ได้เวลาบูแล้วครับพี่น้อง เลเวล1ก็สู้อ่ะบอกเลย ไอ้เขียวมันมาเกียนอ่ะเกียนหลัง เล่นทีเผลออ่ะ ได้เราบูอ่ะเราบูเราจะไปทางพังสีม่วง พังสีม่วงพวกเราเนี่ยก็โหโหดจัดประหยัดจริง คิดว่าฝั่งเองมีธนูแล้วเท่อะฮะ คิดว่ามีธนูแล้วเก่งอะ อะไรบินบินบิน เออ อะเฮืออะเฮือ เอาบล็อกไปด้วยน่าจะดีนะ เอาได้แค่8บล็อก ไม่ใช่8บล็อกแล้วแหละ เอา pickaxe หินหน่อย ยาวนานมากการแข่งขันครั้งนี้ สู้เพื่อชาติ โอเค เพื่อนเราคุมการแล้วไอ้นั่นคืออะไร มันปีนอยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อน พวกขอทองหน่อยพวกเอาไปหมดเลยเหรอพวก คนไทยด้วยน่ะ พวกวิ่งกลับเลยเหรอพวก มา พวกดับทำไมพวก ลุยเลยพวก ลุยโลด อะไรเรา เฮ้ย บิน เฮ้ยยอ กรีดเตก กรีดเลย เห็นไหมผมกรีดเลยเนี่ยโห อะโถ คนละกระเบอเดียวกัน เหล็ก ขอเหล็กอีกหนึ่งอัน แมวเอาเยอะๆเลย จะไปฟาร์ม กลางนี่เพื่อนเราอยู่ไหม เพื่อนเรานี่นะ เพื่อนไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราขอเอาทองก่อนเดี๋ยวทำไมเพื่อนเราปิว มันมีสติ๊กจอมพลังกัน เพื่อนบินเลยเพื่อน ไม่ดีนะเพื่อนไม่ดีไม่ดีเพื่อนบุกฝั่งนู้นเลยเพื่อนเอ๊ะมันสีแดงไม่ใช่เพื่อน สีแดงตายหมดแล้วไอ้เขียวนะมันไอ้เขียวอุ้ยเดี๋ยวทองเกิดทองเจเนเรต เรียบร้อยเดี๋ยวเวลากลับไปทำธนู ตายกันละรัว รู้สึกมันโดนยิง รู้สึกมันมีคนกำลังจะยิงผม หรือคิดไปเองกันแน่ ธนู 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 โอ้ยมาชิดอะไรขนาดนี้ ขอเลขอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอัน โอ้ โอเคได้พอดีเลย พวกเรานี่ VIP บวกไม่ได้ช่วยอะไรเลย สติ๊กจอมพลังมาก่อนมา จะเยอะอะไรโอ้ยเดี๋ยวมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง มีคนไม่ธนูฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีคนไม่ธนูด้วยเหรอ สอย ไม่เห็นไม่เห็น โอ้โหตาถั่วเหลือเกินไม่เห็นผม <laughs> <laughs> หัวเราะแบบชั่วร้าย <laughs> มันชอบมีคนซ่อน ของเอ้ยเกิดแล้วมันเกิดแล้ว ฝั่งเขียวมันเหลือคนเดียวล่ะ บูเรียบร้อย มาดาบเพชรดาบเพชรมา ดาบเพชรกำลังจะมาหาพ่อแล้ว ดาบเพชรโมโมโม ดาบเพชรมาแล้ว <laughs> อาหารอาหาร เดี๋ยวมาใคร ชื่อสีส้มว่าไปนั่น บล็อกขอบล็อกหน่อย ไม่ ลาก่อน ใครจะเป็นผู้ชนะ ไม่รู้ครับ โอเคก็แมปมันจบนะครับ เพราะเล่นนานเกินนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ ยูฮู